ต้นกระถินเทพา ต้นกระถินเทพาเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ ต้นกระถินเทพามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า อาเคเซียเมงเจียม อยู่ในวงศ์ที่ชื่อว่า ฟาบาซีอี ต้นกระถินเทพาเป็นต้นไม้ต้นขนาดกลางถึงใหญ่ มีลักษณะที่โดดเด่นดังนี้ค่ะ 1. ขนาดและรูปทรงของต้น กระถินเทพาเป็นไม้ต้น ที่สามารถเติบโตได้สูงประมาณ 10 ถึง 20 เมตร ลำต้นมีความตรง เปลือกของลำต้นมีสีเทาหรือสีน้ำตาลเข้ม เรือนยอดของมันมีลักษณะเป็นทรงพุ่มกว้างและโปร่ง ทำให้ต้นนี้ดูร่มรื่นและเหมาะสำหรับการให้ร่มเงาค่ะ 2. ใบของกระถินเทพา เป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น ใบย่อยมีขนาดเล็ก รูปทรงเรียวยาว สีเขียวสด เมื่อมองใกล้ๆ จะเห็นถึงความละเอียดของใบที่เรียงตัวกันอย่างสวยงามค่ะ ใบเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์ด้วยแสง และยังสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วยค่ะ 3. ดอกของกระถินเทพา มีลักษณะเป็นช่อกลม สีขาว หรือขาวอมเหลือง ดอกมีขนาดเล็กและกระจุกตัวอยู่ด้วยกัน เวลาที่ต้นออกดอกพร้อมกัน จะทำให้รู้สึกสดชื่นและดูสวยงามมากๆ เลยค่ะ ดอกของกระถินเทพายังดึงดูดแมลงผสมเกสร ซึ่งช่วยในระบบนิเวศอีกทางหนึ่งค่ะ 4. ฝักของกระถินเทพา มีลักษณะแบนและยาว ขนาดประมาณ 15 ถึง 20 เซนติเมตร เมื่อฝักแก่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มและแตกออก เผยให้เห็นเมล็ดจำนวนมากที่อยู่ด้านใน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการขยายพันธุ์ได้ค่ะ 5. ราก รากของกระถินเทพา มีระบบรากแก้วที่แข็งแรง ช่วยตรึงดิน และป้องกันการพังทลายของหน้าดินในพื้นที่ลาดชัน นอกจากนี้ รากของมันยังมีแบคทีเรียที่ช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ ต้นกระถินเทพามีประโยชน์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะในด้านเศรษฐกิจหรือเกษตรกรรม ด้านเศรษฐกิจ ต้นกระถินเทพาใช้ทำไม้ฟืนและถ่าน เนื่องจากให้พลังงานความร้อนที่สูง เป็นไม้เนื้อแข็ง ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งก่อสร้างให้อย่างแข็งแรงได้ค่ะ เกษตรกรรม ปลูกเป็นแนวกั้นลม ใช้เป็นอาหารสัตว์ เช่น ใบและยอดอ่อนสำหรับโคและกระบือ ใช้เป็นพืชคลุมดินและบำรุงดิน